สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกคนทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่หกครับผม เดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อย หกสิบหกพอดีพอดีครับ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอยู่ในบ้านเนาะครับนี่ งัวแม่แยกลูกไปครับ สายเนื้อเด้อครับ เล่เล่เล่มันเนาะครับเนาะ มีแม่เดียวครับผมแม่แยกลูกไปแม่นี่แยกลูกไปแล้วครับเด้อ ไปตลาดเชียงวางแล้วก็มาเปรียบเทียบราคาตามคอกให้ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเนาะครับเนาะ แม่นี่เปิดไว้บ่หลายแล้วครับเด้อแม่เดียวนี่ครับผมแยกลูกไปเนาะครับเนาะสายเนื้อ แม่นี่ก็เปิดไว้สองหมื่นหกพันครับ สองหมื่นหกพันเนาะครับเนาะ แล้วก็ยังมีแม่ลูก ลูกแม่อีกด้วยครับนะ สายเนื้อเนาะครับเนาะเป็นจะเลี้ยงเป็นจะเลี้ยงนะครับนะ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหา มักสไตล์งัวเนื้อเนาะครับเนาะสายเนื้อก็บ่ควรพลาดครับ คุณนะครับแม่ลูก นี่ชุดนี้เนาะครับเนาะ ที่ว่าเป็นได้เลี้ยงทั้งสองทั้งสามตัวแล้วครับ แม่ลูกลูกแม่พอโดนเพิ่นก็สิสมนะครับนี่ แม่เพิ่นร้อยสี่สิบบวกทุกตัวเด้อครับเด้อ ตัวนั้นเพิ่งได้ลูกแรกเนาะครับเนาะ แม่ลูกลูกแม่ครับ ไปเบิ่งไกลๆน้ำกันครับ ถึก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 ครับเด้อ มันเล่เล่มัน แม่ลูกคมเนี่ย เปิดไว้บ่หลายครับ เปิดบ่หลายเปิดซ้ำไหนล่ะเจ้าเห็นว่าเนาะ สามหมื่นสามพันนะครับเด้อ แม่ลูกเนี่ยแล้วก็แม่ลูกลูกแม่ นี่ครับตัวลูกคนลูกแรกจะหักนะครับเนาะ ปล่อยไปทงให้ทงน้าเบิดเท่านั้นครับทางพี่ งูออกสไตล์นี้นะครับเนาะ นี่ครับ แม่ลูกครับชุดนี้ สามหมื่นสาม เอาไปทั้งเบิดก็ได้เลยครับเนี่ย นี่นะครับ เล่ไหมครับนี่เพิ่นนี่ มันเล่ไหม ลูกแรกคือกันครับ แต่ว่าแยกลูกไปเนาะครับเนาะ แม่ลูกนี่บ่ได้แยกครับผม ขายยกเลยนะครับเด้อ แม่ลูกชุดนี้เนาะครับเนาะบ่แยกให้นะครับเด้อ ขึ้นมักอยากได้ก็จังทักมาโทรมาเนาะครับเนาะ นี่งัวอยู่ตามคอก เมื่อเช้านี้ก็ ไปตลาดเชียงหวางเปรียบเทียบราคาให้เบิ่งหน่อยเนาะครับเนาะ ไปจังเปรียบเทียบเบิ่งเอาครับผม มักอยู่ตาม บ้านหรือว่ามักอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาหรือว่ามักตามตลาดก็จัง มักหม่องไหนก็เอาหม่องหันเนาะครับเด้อครับเด้อ ในด้านจัดส่ง ถ้าตามบ้านตามคอกทั่วไปก็คือ เอฟ ซี ก็สิได้สิทธิพิเศษอีกจักน้อยอยู่ครับผม สิทธิพิเศษตรงไหนดีครับก็คือ ในด้านจัดส่งนี่ในราคาที่ฮั้วเฉาเย่าเปิดไว้นะครับเด้อ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานทุกตัวนะครับเด้อ บ่ได้ยุ่งยากนำ ค่ารถค่าราเนาะครับเนาะ คือ คือสามตัวนี้แม่ลูกแล้วก็แม่ เพิ่งแยกลูกไปนี่ก็ส่งฟรีในราคาที่ฮั้วเฉาเย่าเปิดไว้ให้พิจารณานะครับเด้อ นี่นะครับเนาะชุดนี้ครับสามตัว ขึ้นมากอยากได้ก็ด่วนครับผม มาก่อนได้ก่อนมาด่วนได้ด่วนคือเก่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ